ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่บ้านแชมป์มวยวัน
โอ้
เมืองไทย
สวัสดีค่ะ
โอ้ย แต่ก็ตื่นคือกัน
โอ้บ้านหลังมึงไงเนาะ
ตัดหญ้าเลยเด้อ ตัดแน่หญ้า
<laughs> ตัดแน่หญ้านี่
โอ้ เมื่อคืนนี้ไปนอนรีสอร์ท
เป็นไง
ตื่นเช้ามาน้ำบุไหล มาขออาบน้ำบ้านเมืองไทยพี่น้องนี่ย้อนอยู่ใกล้ คือน้ำบุไหลไหม ขอเข้าห้องน้ำเลยนะ
ตี ไปล้างดากอยู่บ่
มันเป็น กระด้างออกมาเนี่ย
พ่อ
อ่ะ
แกทำบ้านไว้แต่ว่าแกไม่ได้อยู่เด้
ไม่ใช่
วันนี้ไปอยู่กับตอพังหนา
โอ้มองข้างหน้าเนาะ
แมน
โอ้คือเป็นอย่างนั้น
บ่อยากอยู่เงื่อนไงเด้อสะ สวัสดีค่ะ
โอ้ย อะโกโลกันอะโอ โอ้ยไหนไหน
เอาผมลงนะครับ
โอ้ยนั่นแหละขอเล่นมวยเล่น
เอาผมลงเนี่ย
โอ้ยลงกูต้องมาลง อาพ่อมึงขอเล่นนะมวยเล่นนะ
เอาผมลงนะครับ
มึงไปโดดจะได้ของมึงโอ้ย
โหวันนี้เมนูอะไรคะ
คั่วไก่
คั่วไก่ ต้องตีสับไก่ต้องคำโพงสับไก่ นี่เด้อพี่น้องขาเบิงฝีมือ
สูตรนครพนมแต่
ประธานฮ่าง
ที่บุรีรัมย์
อ่า รอดูว่า วันนี้เราจะทำเมนูอะไรบ้าง ป๊าดกับเขานะมีแต่เนี่ยแสบๆพี่น้องเอ้ยต้มปลานิ่นและกะคั่วไก่หรือว่าไก่ใต้น้ำของประธานฮ่างนะทุกคนแล้วก็ปลาเผากับเขาเยอะแยะเลยค่ะมื้อนี้มากินข้าวอยู่บุรีรัมย์บ้านพี่เต้หรือว่าฉายาอีกอย่างหนึ่งก็คือพี่เมืองไทยนะพี่น้องหลายคนอบอุ่นแห้ง